คลิปนี้จะพาเพื่อนๆ มาดูการใช้งาน Ear Monitor แบบเวลาเล่นคอนเสิร์ตจริงๆ เราสามารถแบ่งเพื่อนฟังได้กัน 2 คน แล้วก็จะมีตัวส่งนะครับ ซึ่งตัวส่งตัวนี้ก็คือจากคอมใช่ไหมครับ แล้วก็นี่ผ่าน sound card ซึ่ง sound card มันก็จะเอา สวัสดีครับ ผม JakNatthaphon ครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆ มาดูการใช้งาน Ear Monitor แบบเวลาเล่นคอนเสิร์ตจริง ๆ แล้วผมก็ต้องบอกว่าผมใช้ Ear Monitor แล้วนะสำหรับ Ear Monitor เนี่ยเป็นคำถามมันเป็นคอมเมนต์ยอดฮิตเลย พี่จักรไม่ฟัง ear เหรอครับ เวลาแบบเป็นคลิป vlog ต่างๆ นะ ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆ เนี่ยผมฟังแบบน่าจะเป็นกลุ่ม backup ยุคแรก ๆ เลยที่ฟัง Ear Monitor นะ ผมฟังมาเป็นแบบ 10 ปีแล้วอ่ะ 10 ปีที่แล้วได้เลย แต่แบบเนื่องจากสมัยก่อนเนี้ย Ear Monitor เนี่ยไอ้ที่เป็นแบบ wireless อ่ะมันแพงมากๆเพื่อนๆ มันแพงถึงขั้นระดับแบบ 5-6 หมื่น 7-8 หมื่นอ่ะแล้วเราก็รู้สึกแบบ เราแบบลงทุนไม่ไหว เพราะฉะนั้นการฟัง ear เมื่อก่อนเนี่ยผมจะฟังแบบต่อกับ sub mix ก็คือจะมีสายไม่ว่าจะไปเล่นที่ไหนเนี่ยมุดเดินอยู่บนเวทีอ่ะจะไปไหนไกลไม่ได้เลย เพราะว่าเวลาจะไปไหนอ่ะมันจะมีสายที่ไม่ใช่ wireless อะตลอดเลย ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยรำคาญก็เลยเลิกใช้นะ จนมาณปัจจุบันนี้ครับ การฟัง Ear Monitor เนี่ยเป็นเรื่องที่แบบใกล้ตัวมากๆ ผมเห็นเด็กไปประกวดดนตรีอะยังฟัง Ear Monitor กัน เพราะว่า Ear Monitor ที่เป็นระบบ wireless เนี่ยไม่ได้แพงอย่างที่คิด แล้วก็ไม่ได้แพงเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ และคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย ctMusic นะครับ และอุปกรณ์ที่จะเอามาให้เพื่อนๆดูกันในการใช้ Wireless Ear Monitor นะครับ ก็คือ Xvive นะครับ นี่ครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น U4R2 ของ Xvive นะครับ ซึ่ง Xvive เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่แบบผลิตอุปกรณ์อะไรแบบนี้มาค่อนข้างแบบมีชื่อเสียง แล้วก็ที่ชื่อเสียงของเขาเด็ดๆ ก็คือมันจะเป็นอุปกรณ์ที่มีราคาย่อมเยานะครับ ซึ่ง U4R2 เนี่ยครับราคา 9,900 บาทสำหรับ Wireless Ear Monitor 9,900 บาทเนี่ยถูกมากๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดแบบเป็นแบรนด์ชั้นนำเนี่ยมีหลักแบบ 4-5 หมื่น 3-4 หมื่นแน่นอน แต่ว่า U4R2 นะครับเขาก็จะให้ตัวรับมา 2 ตัว เท่ากับเราซื้อไปเนี่ยเราสามารถแบ่งเพื่อนฟังได้กัน 2 คน แล้วก็จะมีตัวส่งนะครับ ซึ่งตัวส่งตัวนี้ก็จะเป็นแบบลักษณะที่แบบเป็น XLR เนี่ยจิ้มเข้ามานะครับ แล้วมันก็จะส่งได้เลยอ๋อเท่ากับว่าเนี่ยการใช้ Ear Monitor เนี่ยง่ายๆเลย จริงๆ การฟัง Ear Monitor เนี่ยผมว่าณปัจจุบันเนี้ยแบบทุกคนก็ฟังนะ ข้อดีของมันเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการแบบถนอมหู สังเกตดูว่าเวลาเราฟังมอนิเตอร์หรือว่าฟังอะไรบางทีมันเสียงดังมากๆเนี่ยมันเวลาผมทำงานบางทีเราเล่นแบบเป็น 30 วันต่อเดือนก็มีเนี่ยการฟัง Ear Monitor เนี่ยมันก็จะช่วยได้ แล้วอีกข้อหนึ่งเลยที่สำคัญเลยคือมันจะ save ในเรื่องของการแบบเวลาในการทำงาน อย่างเช่นเวลาเราไป sound check เนี่ยถ้าเรามีแบบ setup ที่เป็นระบบ Ear Monitor ใช่ไหม ทุกอย่างมันอาจจะเคยเซตไว้แล้ว โอเคแหละเวลาเราเปลี่ยนสถานที่เสียงในหูมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แต่ว่ามันก็จะรักษาเวลาได้อย่างมากเลยในการทำนะแล้วก็จะทำให้เราฟังคลิก ฟังรายละเอียดอะไรต่างๆ เกี่ยวกับ detail ในเพลงได้อาจจะมี metronome ได้นะแล้วก็วันนี้ผมอยู่ที่เดอะมอลล์งามวงวานนะครับเป็น MCC Hall นะซึ่ง hall เนี้ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเป็น hall ที่ Steve Vai เพิ่งมาเล่นไป เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราจะใช้ Xvive U4 เนี่ย เราก็จะใช้เป็นใน way แบบการใช้งานจริงบนเวทีจริง ๆ เลยเท่ากับเดี๋ยวเรามาดูเบื้องหลังการใช้งาน Wireless Ear ตัวนี้กัน แล้วเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงในหูของผมด้วย ว่าเสียงมันออกมาเป็นยังไงนะ เวลาใช้งานนะ แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับ อีกรุ่นหนึ่งก็คือจริงๆอ่ะมันจะเป็นแพ็คมีแพ็คเดี่ยวก็คือเป็น U4 ธรรมดา ซึ่ง U4 ธรรมดาก็คือจะมีแค่นี้มีตัวรับ 1 ตัวส่ง 1 ก็ราคา 6,900 ส่วนถ้าเป็นแบบตัวแพ็คนี้ที่ผมบอกก็ 9,900 นะ แล้วก็คลิปนี้สนับสนุนโดย ctMusic นะครับ ขอบคุณ ctMusic ด้วยสำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับ และอยากสนับสนุนผมหรือว่าสนับสนุน ctMusic ก็สั่งซื้อได้ที่ ctMusic นะครับ หรือแวะไปดูสินค้าได้ นี่ก็น่ารักมากนะ แบบผมไปขอหยิบยืมมาเพื่อทำคอนเทนต์นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวตามไปดูการ set up กันครับ วุ่นวายมากเพื่อนๆ วันนี้คือต้องเปิด Data ด้วยนะ ผมบอก setup แบบรวดเร็วก่อนแล้วกันก็คือจากคอมใช่ไหมครับ แล้วก็นี่ผ่าน sound card ซึ่ง sound card มันก็จะเอาทั้ง Data ออกไปแล้วก็ทั้ง metronome ออกไปนะครับทีนี้ในการฟังเนี่ยครับเดี๋ยวให้ตากล้องมาดูตรงนี้ นี่ก็คือตัวรับใช่ไหมซึ่งเดี๋ยวผมจะใช้ Xvive นะครับเป็น Ear Monitor นะ รุ่น T9 นะครับ นี่ดู ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ราคาประมาณแบบ 5-6 พันนะ แต่จากผมลองฟังเสียงดูก็ถือว่าแบบ คุณภาพเกินตัวมากๆ ก็เดี๋ยวเราจะใช้หูฟังเนี้ยเนี่ยเราก็เสียบเข้าแล้วก็ฟังได้เลย แต่ว่าเนี่ยครับเนื่องจากเดี๋ยวผมจะต้องอัดให้เพื่อนๆได้ยินใช่ไหมครับ มันก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมเล็กน้อยก็คือจะมี sub mix ครับ สมมุติว่าถ้าเกิดแบบ เราแบบไม่ได้อัดบันทึกเสียงอย่างเงี้ยเราก็แค่เอาไอ้เนี่ยครับสาย XLR ที่เขาส่งออกมาให้ตรงเนี้ยครับ
ดึงไม่ได้
ปึ๊บ เดี๋ยวขอดึงก่อน
One
ปึ๊บอ่ะเนี่ยครับสาย
one
XLR ที่ออกมาส่งเสียบปุ๊บ
one two two one two
เราก็สามารถฟัง Ear Monitor ได้แล้ว เพราะว่าตัวนี้มันก็จะส่งเข้าที่ตัวนี้นะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะส่งเข้า sub mix ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีการอัดให้เพื่อนๆได้ยินด้วยว่าเฮ้ยเสียงในหูผมเป็นยังไง ซึ่งจาก sub mix อะครับมันก็จะสามารถส่ง aux send out ออกไปอัดเข้าเครื่องซูมได้อีกทีนึงเพราะฉะนั้นเขาก็จะให้หัวต่อตรงนี้มา ในลักษณะที่เราไปเจอแบบเป็นรูโฟนอย่างนี้นะ ผมก็จิ้มเข้าไปปุ๊บ ปึ๊บเข้าไป
พูดไป
แก๊กอย่างนี้ครับแล้วก็เสียบเข้าที่ sub mix ได้เลยตรงรู phone นี่
เรียบร้อยครับนี่คีย์บอร์ดเนาะ
บ้างนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเดี๋ยวผมเปิดมา มันก็จะเข้าแล้วเรียบร้อยนะโดยเสียงที่เพื่อนๆได้ยินเนี่ยคือในหูผมเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ยินแบบนั้นเลยโดยที่ผมจะเอาออกมาผ่านเครื่องอัดซูมนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเมื่อก่อนผมฟังยังไงนะครับวันนี้น้องอาร์มนะครับมาแทนครับน้องอาร์มเป็นมือเบสนะครับเล่นให้กับวงอะไรบ้างครับน้องอาร์ม
ครับ ตอนนี้ Season Five ครับ
Season Five นะครับแล้วก็เป็นมือปืนรับจ้างอีกหลายๆวงเลยโอเคเนี่ยครับดูที่ sub mix คือตอนนี้น้องอาร์มฟัง ear ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ใช่เป็น
ใช่
wireless
ใช่ไม่ใช่
แล้วมันจะต่อ ear ยังไงอะครับ
ก็เป็นตอนนี้ใช้เป็น sub mix ครับ
อ๋อก็คือใช้สายอย่างนี้เลยอ่ะแล้วเวลาเล่นอ่ะต้องอยู่ยังไงครับ
ใช่ ก็ต้อง สะพายเบส
ทำไมเบสไหนลองสาธิตหน่อยครับ อ๋อเนี่ยเราเห็นไหมครับเวลาไม่ว่าเวลาน้องอาร์มจะเดินไปไหนมันก็
ใช่ใช่มันก็จะแบบ อย่างนี้ตลอด
จะติดอยู่อย่างนี้
ก็ได้แค่นี้ด้วย
ได้แค่นี้ด้วยใช่ไหม
สุดสายแล้ว
โอเคถ้างั้นเอางี้น้องอาร์มเนื่องจากวันนี้พี่มีตัว Xvive U4R2 มาครับแต่ว่ามันมีตัวรับ
โหเล็กมาก
เล็กจิ๋วมากมันมี2ตัวเดี๋ยวพี่ให้น้องอาร์มยืมตัวหนึ่ง
ได้ฮะ
แล้ววันนี้น้องอาร์มจะได้รู้สึกว่าน้องอาร์มเป็นอิสระแล้วก็คือ แค่นี้ครับแล้วก็
จิ๋วมาก
ขอหูฟังหน่อยขอหูฟังหน่อย ใส่หูฟังครับตากล้องมาใกล้ๆครับนี่ครับ จิ้มเข้าไปปุ๊บ แค่นี้เลย
เสร็จเลย
แต่เดี๋ยววันนี้น้องอาร์มต้องแบ่งฟัง balance กับพี่เดี๋ยวพี่จะขอเพิ่มเบสให้แค่นี้น้องอาร์ม
ได้ครับ อ๋อก็คือ receive ไอตัวแม่ตัวเดียว
ใช่ตัวแม่ตัวเดียวแต่ว่ามันส่งมาคู่กันส่วนสายแจ็คอันนี้ครับ
อ๋อ
เผาทิ้งได้เลยน้องอาร์มรับรองว่าใช้เดี๋ยวได้ใช้อันเนี้ยเราจะแบบไม่อยากใช้สายแจ็คแต่ว่าจริงๆก็ใครอยากฟัง ear ก็ถ้าเกิดแบบแล้วแต่ budget แต่ว่าการซื้อ sub mix ตัวหนึ่งก็ไม่ได้ถูกๆนะ
ใช่
sub mix ตัวหนึ่งก็มีแบบ 4-5 พัน ซึ่งถ้าเกิดแบบใครแบบไม่ต้องจัดการใช้ sub mix แล้วก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเพียงแต่ sub mix มันก็จะเป็นสายอย่างนี้ได้ โอเค
เบาด้วย เบามาก
เบาด้วย เดี๋ยวยังไงน้องอาร์มลองคอมเมนต์หน่อยแล้วกันว่าตอนซาวแล้วเฮ้ยใช้อันนี้แล้วมันเป็นไงโอเคตอนนี้ก็แบบ
เบากว่าโทรศัพท์อีก ได้ครับ
set up เสร็จแล้วแต่แบบโหสถานการณ์วุ่นวายมากนะก็เดี๋ยวลองฟังเสียงในหูของผมดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ
ตอนนี้ไม่เป็นนะ เอาลง Hey one two
เอาไมค์ลงอีกเยอะเลยพี่
อ๋อ ได้ครับ
ไมค์ดังมาก
โอเคครับ จากต้องฟังนอมด้วยใช่ไหมจึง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 
แต่ metronome มันช็อตช็อตป่ะ
จึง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 
เสียง metronome มันจึกจึกป่ะ
จึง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 
นั่น ปกติมันเป็นเสียงนี้ป่ะ แสดงว่าลาย metronome อ่ะช็อตอยู่
เออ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 
ก็ตอนนี้โอเคแล้วล่ะครับในหูใช้ได้อยู่นะ แต่ว่ายังไม่ได้balance ละเอียดมากแต่ว่า metronome มันมีปัญหาอยู่นะครับ นี่ก็เป็นปัญหาในการทำงานเดี๋ยวขอเวลา แก้กันสักนิดครับ เรียบร้อยก็เดี๋ยวไว้เพื่อนๆลองฟังดูแล้วกันว่าเดี๋ยวเราจะ sound check กัน แล้วก็ลองฟังดูนะว่าในหูเป็นยังไง ซึ่งผมจะเรียก metronome มาด้วยเวลาเราเล่นเราก็จะได้ยินจังหวะนะครับ เดี๋ยวลองฟังกันดู
One, two, three, four.
ก็เสียงที่เพื่อนๆฟังอ่ะมันจะเป็นลักษณะแบบ mono นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยการฟัง ear monitor เนี่ยอย่างแบบถ้าเกิดเรามี aux send เยอะๆ เราสามารถฟังเป็นสเตอริโอได้นะแล้วก็เมื่อกี้ผมยังไม่ได้แบบ balance อะไรแบบละเอียดมากนะ เพื่อนๆอาจจะได้ยินแบบมันอาจจะมีกลองดังกีตาร์เบาหรืออะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ฟัง feel กันไปก่อนแล้วก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยการทำงานจริงๆอ่ะบางทีมันเป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้นะเห็นไหมแบบมันไม่มีเวลาอะไรแบบแม้แต่จะขอเรียกนู่นเรียกนี่ผมก็ต้องแบบกะกะประมาณนึงแต่โดยรวมประมาณเนี้ยผมเล่นได้แล้วแต่เดี๋ยวตอนโชว์จริงๆเราน่าจะแบบสามารถเรียกมีเวลาเรียก ear monitor ขอเบสเพิ่มขอกีตาร์ขึ้นอะไรได้อีกนะครับโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ผมมา standby ที่หลังเวทีแล้วใกล้เวลาโชว์แล้วแล้ววันนี้แบบโหศิลปินดารานักร้องเยอะมากเลยเดี๋ยวไว้เก็บบรรยากาศให้ดูแล้วเป็นไงน้องอาร์มเมื่อกี้ได้ลองใช้ ear จากสายเปลี่ยนเป็น wireless ให้ feeling ที่แตกต่างไหม
ก็ ค่อนข้างจะเหมือนใช้ submix
อ๋อ
ไม่ต่างมากเลย
เสียงก็ใกล้เคียงกัน
ใช่
โอเคแต่ในความเป็นจริงอ่ะอันนี้เป็นเรื่องปกติ
ใช่ครับ
สายยังไงก็ต้องดีกว่าเพราะว่ามันเป็นส่งสัญญาณด้วยสายอ่ะแต่ว่าถ้าแลกกับความคล่องตัวก็
แน่นอน
แน่นอนเลย
แน่นอนครับไม่ต้องพะวงว่าจะไป
โอเค
พันกับขากลองอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่ะเดินได้มากขึ้นเพียงแต่ว่าถ้าปรับน้องน้องอาร์มไปใช้เป็น
ใช่ครับ
wireless bass ด้วยมันก็จะยิ่งเดินไปไหนก็ได้เลยอ่ะวิธีการใช้งานอ่ะเดี๋ยวฝากน้องอาร์มไว้ตัวหนึ่งปึ๊บ
wireless ด้วย โหมดใช่ใช่
นี่ซึ่งตัวรับกับตัวส่งเนี่ยมันใช้งานง่ายมากๆเลยครับ อ่ะให้ตากล้องมาดูที่ตัวรับครับเนี่ยครับมันก็จะมีปุ่ม power เปิดปุ๊บปั้ง ติดแล้ว แล้วก็มันจะเลือกได้ว่าเป็น aux หรือเป็น line อย่างเงี้ยผมส่งจาก sub mix ผมก็จะเลือกเป็น line แล้วก็มันจะมีทั้งหมด 6 Channel ครับ เราก็กดไป 1 2 3 4 5 6 ซึ่งอย่างเงี้ยผมใช้ Channel ที่ 1 แค่นี้เลย ส่วนที่ตัวรับเนี่ยครับ ตรงนี้กด on ปุ๊บ ติดแล้ว แล้วเห็นไหมครับ อันเนี้ยมันจะมีรูปแบต ซึ่งผมชาร์จมาเต็มแบตไม่แดงก็คือแบตเต็มอยู่ ถ้ามันขึ้นสีเขียวแสดงว่ามันลิงก์กันแล้ว แต่สมมติผมกดไป Channel อื่น ตัวนี้กดตัวกด Channel 2เนี่ยมันไม่ขึ้นสีเขียวแล้ว แสดงว่ามันไม่เจอครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันเจอแล้ว แล้วตรงนี้ก็เป็น volume ใช้งานง่าย ๆเลยแค่นี้เลย ซึ่งที่ตัวนี้ก็เหมือนกันอ่ะน้องอาร์มเปิด ปุ๊บเห็นไหมครับเนี่ยเท่ากับเวลามันรับสัญญาณaux มาเนี่ยเป็นแบบเสียง Data เสียง backing track ต่างๆ มาเนี่ยมันก็จะส่งเข้า 2 เครื่องนี้เลย เท่ากับว่าเวลาเพื่อนๆใช้งานเนี่ยจริง ๆ เราก็จะต้องแชร์กัน ก็คือสามารถฟังได้1 aux แต่มันจะแยกไม่ได้เพราะต้องเข้าใจว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นรุ่นที่ตัวส่งตัวเดียวซึ่งเมื่อกี้ตอน
ตัวเดียว
sound check ก็ให้น้องอาร์มใช้ของได้ลองฟัง ear ของพี่ไป แต่เดี๋ยวเวลาเดี๋ยววันนี้เล่นก็น้องอาร์มใช้ของน้องอาร์มเองก็ได้ จะได้ชิน ก็ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์หนึ่งเลยที่ช่วยคุณได้แน่นอนในการเล่นดนตรี ผมว่านักดนตรีแบบเล่นกลางคืนเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่
การใช้ ear monitor เนี่ยเป็นเรื่องปกติจริง
ใช่ครับพี่
ๆ ยิ่งเราเดินบอก sound engineer ร้านพี่ครับ ผมมี ear monitor มา ผมว่า sound ชอบ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องเสียงดังไงถ้าบางคนแบบ
แล้ว ได้
มีมอนิเตอร์อยู่เงี้ยโหขอลั่นอ่ะแล้วน้อง
แล้วประเด็นคือมันง่ายมากพี่
เออ
เนี่ยแค่ไปให้เขาอะ <laughs> แค่ให้ซาวเอ็นอะ
เออเอาอันเนี้ย ให้เขาเองหรือว่าเราวางไว้แบบกับพื้นก็ได้ แล้วก็ส่งสัญญาณมา
ใช่
แค่นี้เลยนะสะดวกสะดวกจริง
แค่นี้เลย
ๆ อันนี้ก็ถือว่าช่วยได้เลย เพราะว่าถ้าเกิดแบบต้องปล่อยออกมอนิเตอร์นู่นนี่นั่นบางทีมันมีเรื่องของเสียงรบกวนบนเวที
ใช่
เดี๋ยวนี้มือ sound ร้านชอบ ก็ลองดูนะครับสำหรับรุ่น U4 นะครับ อันนี้ก็เป็น R2 เนาะอ่ะโอเค ขอบคุณน้องอาร์มาก ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรอดูบรรยากาศการเล่นจริง ๆ กัน แล้วเดี๋ยวไปฟังเสียงในหูกันครับ
ที่งานวันนี้เนื่องจากไม่ได้เป็นคอนเสิร์ตอย่างเดียวนะครับ ยังมีกิจกรรมมีอีเวนต์ต่างๆ มากมายบนเวที เพราะฉะนั้นของทุกอย่างที่เรา set up ไป ถูกรื้อหมดเลยครับ แล้วเวลาเซตนี่ก็น้อยมากนะ ทุกคนก็ต้องมาช่วยกัน แล้วนี่ครับ Xvive U4R2 นะครับ สังเกตดูครับ ไฟเขียวขึ้น ไฟน้ำเงินขึ้นก็คือแสดงว่าเชื่อมต่อกับตัวส่งเรียบร้อย แล้วก็ผมใช้หูฟังของ Xvive รุ่น T9 นะครับ ก็เดี๋ยวลองฟังเสียงแบบบรรยากาศในฮอลล์ก่อนดีกว่าว่า เฮ้ย ถ้าไม่ได้อยู่ใน In-Ear Monitor เนี่ย เสียงมันจะก้องและเสียงบรรยากาศจริงๆมันเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกับใน Ear อีกทีครับ
สวัสดีค่ะ ฝั่งนี้เสียงหน่อยแล้ว เสียงหน่อยแล้ว ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน หลงรักไหมคะ เออ ฉันคงได้แต่ภาวนาให้หัวใจเธอมี ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้คนเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย
เสียงที่เพื่อนๆได้ยินนะครับ ก็คือเสียงจากกล้องวิดีโอตัวที่อยู่หน้าเวทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสลับนะ เอาเสียงจากกล้องวิดีโอเหมือนกันเนี่ยแหละ แต่ว่าเป็นตัวที่อยู่บนเวที เท่ากับว่าเดี๋ยวสิ่งที่เพื่อนๆจะได้ยินเนี่ย เป็นเสียงแบบว่าถ้าเกิดผมไม่ฟัง Ear Monitor แล้วอยู่บนเวที ผมจะได้ยินแบบนี้ครับ ลองฟังดู เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่แย่นะ เสียงกีตาร์ชัดแจ๋วเลย แต่ที่เสียงกีตาร์ชัดเนี่ย เพราะว่ากล้องเนี่ยตั้งอยู่ใกล้ๆกับตู้กีตาร์นะครับ แต่ถ้าเราสังเกตดีๆ พวกเสียงกลอง เสียงเบส เสียงคีย์บอร์ดเนี่ย มันค่อนข้างจะก้อง เพราะว่ามันอยู่ไกลกันนะครับ เอาเป็นว่าเนี่ย เดี๋ยวลองมาเทียบดู เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงจาก Ear Monitor ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเป็นเสียงจาก Ear Monitor ผม 100% เลยนะ ไม่มีการเอาไปปรับแต่งอะไรเลย เพราะฉะนั้นบางช่วงเนี่ย ช่วงแรกๆเนี่ย balance มันอาจจะยังไม่ได้perfect มาก แต่ผมอยากให้เพื่อนๆได้ยินความดิบๆ แล้วก็เสียงที่เวลามันใช้งานจริงๆ มันเป็นยังไง ก็เดี๋ยวลองฟังใน In-Ear Monitor ผมดูแล้วกันว่ามันชัดแจ๋วแค่ไหนครับ
อย่าเอาความเหงามาลอง อย่ามาบอกฉัน ฝนโปรยลงมา ฝนโปรยลงมา เลิศมากอ่ะ มา เอาวัยรุ่นอยู่ตรงไหนคะวัยรุ่นวัยรุ่นค่ะมา มีแรงโดดไหมอ่ะ Go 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 อ่ะ jump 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 แรงเลยนะ ถูกบังคับแล้วก็ขู่เสมอ ขู่ว่าฉันนั้นต้องระวังให้ดี บอกว่าฉันโอ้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 ยน่ากลัวจริงๆฉันจะตายฉันจะตายไม่เอ่ย สงสัยต้องลองให้รู้ไปเลย
เลิกแล้วครับ โอ้ย สนุกสนานมากก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ กับการใช้งานนะ Xvive U4R2 นะครับ นี่ ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะ นี่ดู ตัวเล็กนิดเดียวเองก็ถือว่าโอเคเลย ผมเอามาลุยแบบในสถานที่ที่ค่อนข้างใหญ่นะ แล้วก็ถือว่าเป็นฮอลล์คอนเสิร์ตก็ถือว่าใช้งานได้นะ เมื่อกี้ไม่มีอาการหลุดเลยนะ อันนี้ก็โอเคเลยใช้ได้ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ อย่าลืมไปลองแบบไปขอดูตัวจริงก็ได้ที่ ctMusic นะครับ ที่ ctMusic เป็นตัวแทนจำหน่าย XY นะครับ แล้วก็ซาวทั้งหมดเมื่อกี้ให้เข้าใจนะ มันเป็นแบบโหซาวสดๆ จาก ear ผมเลยนะ ไม่มีการเอาไปปรับแต่งใด ๆ เลย ถ้าผิดพลาดประการใดสำหรับคลิปนี้ก็ขออภัยไว้ด้วยนะ เพราะว่าโหวันนี้นี่หนักหนามากทั้งเปิด Data โอ้โหทั้งต้องเล่น <laughs> ทั้งต้องฟัง ear แต่ก็โอเค ถือว่าคลิปนี้สำเร็จไปได้ด้วยดี แล้วก็ให้เพื่อนๆเห็นถึงการใช้งานนะครับ โอเค ขอบคุณ ctMusic อีกครั้งด้วยนะครับ อย่าลืมสนใจซื้อติดต่อ ctMusic ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคอนเทนต์ต่อไปนะครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวว่าเจอกันใหม่นะ 70,000 Subscribe ผมจะแจกเอฟเฟกต์1ตัว ตามดูครับ ไปแล้ว เจอกันครับ